ฮัลโหล
อุ้ย
อ่า
โดนเลย
ไม่ไม่รู้
อ่า นี่ค่ะลูกค้า ใครถามหากางเกงขาสั้นรวมผ้าขออนุญาตขายรุ่นนี้นะคะ เหลือไม่เยอะแล้วจะหมดแล้ว ของมีนิดเดียว ของมีเหลือแค่ ไม่ถึงสิบกระสอบ อย่าทำแม่นะลูก รุ่นนี้นะคะ ให้ในราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะลูกค้านะ เหลือไม่ถึงสิบกระสอบแล้ว ใครรับแจ้งเลย เอาไป สองพันเก้าร้อย รวมชายหญิงรวมผ้าเหมือนเดิมค่ะ รับรีวิวส่งฟรีพิมพ์รับรีวิวเลย
มีดิ
แจ้งก่อนนะลูกค้ารวมชายหญิงนะคะ มันสองคน แล้วก็รวมเนื้อผ้าทุกอย่างนะคะ ขอวางหน่อย อึ๊บ ป้ายอยู่ไหน พี่เมฆ คนตาม <laughs> จูโน จูโนไหม
อะไร
เมฆพี่เมฆ อืม
อะไรนะ
มิกช็อตนะคะ หรือกางเกงขาสั้นรวมผ้านะคะ ไปสองพันเก้าที่โปรให้ เออ ครับของเขาหมดเลยอ่ะ ขอโชว์ก่อน ขอโชว์ตัวนี้ก่อน อันดับแรก ตัวแรก ดิกกี้ค่ะพี่ ขอโชว์ก่อน <laughs> ขอโชว์หัวก่อน ดิกกี้ค่ะ ดิกกี้ค่ะพี่ สองพันเก้า ใครเอา ใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิว นี่ เวทปอยค่ะ เวทปอยค่ะ ถามว่ามีคาโก้ไหม มีนะ มีนะ คาโก้ก็มี อ้าว เสียงรถดังจังเลย
บังกอง
พี่ดิกกี้สองตัวใครรับไหม รีวิวมีใครรับไหม ดิกกี้แล้วเป็นคาโก้ด้วยนะตัวเนี้ย ดิกกี้คาโก้ค่ะพี่ อ๋อ ดิกกี้มาสองตัวนะคะ ผ้าสเวตเตอร์ก็มี อุ้ยเป็นมัดย้อมน่ารักมากเลย ผ้าสเวตเตอร์ค่ะ นี่ไง เห็นไหมบอกแล้วว่าคาโก้ก็มีนะคะ มันเป็นรวมนะ ลูกค้ารวมชายรวมหญิง คาโก้ค่ะ นี่ของผู้หญิงก็มีนะคะ อุ้ยตัวนี้สายเซอร์สุด อันนี้ไม่ได้เลอะนะพี่สีเขานะ สวัสดีค่ะพี่โมนิก้า สวัสดีครับ นี่สีเขานะ ไม่ใช่เลอะนะ เฮ้ยฮาวาย เกงฮาวายครับ ลายดอกครับ ตอนนี้กางเกงขาสั้นรวมผ้าหนูอะแทบไม่มีของขายแล้วพี่ ใครรับนะเอาเลย มีไม่ถึงสิบลูกแล้ว คาโก้ค่ะ โอ้ยสวยนะพี่ คัดเอาแต่หัวผ้าพี่ ไม่ต้องไปซีเรียสหางผ้านะ งานเนี้ยเพราะว่าจำนวนตัวเขาเยอะคัดเอาแต่หัวผ้าพอนะคะ อุ้ย น่ารักอ่ะ คัดหัวผ้าขายพอจ้า จำนวนตัวน่าจะนู่นอ่ะร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบตัวได้นะป้ายเนี้ย คาโก้ลายทหารจ้า คาโก้ลายทหาร หุยพี่มายันเซิร์ฟอะ มายันเซิร์ฟ เซิร์ฟสวยมาก เซิร์ฟค่ะ เวทพอยต์ค่ะ
บอกต้อง
เออ สวย มียันยีนพี่ มียันยีนเลย รวมผ้าออกยีนด้วยนะ ออกยีนด้วยนะคะ ใครรับมาเลยจ้ะ ใครจะสั่งมาเลยจ้ะ
มียันกีฬา
มีกีฬาด้วยพี่
อันนี้อะไร
จอแดน
อ่า
กีฬาจอแดน เป็นไง คุ้มครับ คุ้ม อุ้ยลายสก๊อตขาสั้นน่ารักอ่ะ เนี่ยพี่ ใครถามหามาจ้ะ คาโก้ค่ะ อันนี้เป็นเหมือนแบบสายเดินป่านะคะตัวนี้
อืม
อืม
สวย
ใส่นอนได้ใส่เที่ยวได้พี่ ลายดอก เนี่ยทรงคาโก้ก็มาค่ะ อืมเก๋ที่พูด ลายทหาร เวสปอยต์ค่ะ โอ้ เอ็น บี เอ ตัวนี้ big logo ค่ะ เอ็น บี เอ big logo ค่ะ บี เอ รวมผ้ารวมชายรวมหญิงรวมไซส์เลยค่ะพี่เอาไปแค่ สองพันเก้าร้อย พอ เนี่ย คาโก้มีเข็มขัดด้วยตัวนี้ เท่ๆเลยครับ โหยีนพี่ แต่ว่าต้องซักหน่อยตัวนี้ ป้ายส้มด้วย ยีนป้ายส้มค่ะ ใครรับมาเลยนะลูกค้านะ มีไม่เยอะมีไม่เยอะ โพโล เฮ้ยออกดีอ่ะออกสวยอยู่เด้ คาโก้อีกแล้วค่ะ เวทปอยค่ะเห็นไหม ค่ะออกสวยนะกีฬาด้วยออกกีฬาด้วยนะ ออกกีฬาด้วย เฮ้ยน่ารักอ่ะ ของผู้หญิง มีทั้งชายและหญิงนะจ๊ะ นี่ผ้าเวทปอยค่ะ ผ้าล่มไหมเสื้อผ้าล่มเหรอลูกค้าหรือกางเกงผ้าล่ม เสื้อผ้าล่มหรือกางเกงผ้าล่มจ๊ะ เสื้อร่มหรือกางเกงร่มจ๊ะ เฮ้ยอย่างนี้เก๋ คาโก้ลายทหารจ้าตัวนี้ คาโก้ลายทหารค่ะ เสื้อครับเสื้อเพิ่งเปิดไปคลิปเลื่อนลงไปอีกคลิปหนึ่งลูกค้าเสื้อผ้าล่มเปิดไปก่อนหน้านี้เลื่อนลงไปคลิปหนึ่ง เฮ้ยเก๋อะมัดย้อม เลื่อนลงไปอีกนิดนึงเจอเสื้อผ้าล่มเลยจ้า โอ้ย เฮ้ยลูกค้ามันน่ารักจังอะ เก่งมัดย้อม เก่งมัดย้อมค่ะ ใครรับมาเลยนะ สองพันเก้าร้อย ส่งฟรีกระสอบรีวิวกระสอบใหม่ไม่รวมส่งเด้ออย่าลืม นี่เว็บปอยค่ะ หมดแล้วหมดเลยพี่ไม่น่ามีแล้ว ขาสั้นตอนเนี้ย ผ้าเว็บปอยค่ะ คาโก้ <coughs> คาโก้จ้ะ อันนี้ก็คาโก้จ้ะ คาโก้ อ้าว คาโก้อีกแล้วครับผม เวทปอยต์ โทมี่ เวทปอยต์ค่ะ เห็นไหมลูกค้าว่ามันเป็นงานรวมนะ เอ้ย อันนี้ลายพราง
คาโม่
คาโม่
เอ
คาโก้
น่าจะบอกที่นี่
คาโก้อีกแล้ว อ่า ใครไม่อยากลุ้นเอาไปจ้ะ กางเกงสเวตเตอร์ค่ะพี่ เท่มากเลยตอนนี้ เกงสเวตเตอร์ค่ะ กีฬาพี่ดู ไนท์กีฬาผู้หญิง เห็นปะ หนึ่งกระสอบหลากหลายนะคะ รวมทุกแบบเลย คะไซส์นะ ลูกค้านะ ใครจะรับทักเลย นี่ คัดแค่ร้อยตัวก็กำไรแล้วพี่ นี่น่าจะได้ประมาณร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบได้เลย โคลัม คาโก้อีกต่างหาก ตัวไหนไม่ชอบ ตัวไหนขายไม่ได้ทิ้งไปเลยพี่ เอาแต่ เอาแต่ตัวที่ขายได้พอ เอาแต่หัวหัว ตัวนี้ก็เอวสูงสวย หัวผู้หญิง โอ้ ยีนค่ะ นี่มันออกกางเกงมัดย้อมอย่างนี้เนาะ สวยอะ กระสอบนี้ เนี่ยพี่ดูเหอะ เอาไปอะได้จำนวนตัวเยอะมากนะ ไม่ใช่ตะขอ สองพันเก้าพอ คาโก้ค่ะ ยีนค่ะ เห็นไหม หนึ่งกระสอบออกแบบ อุ้ย แต่กระสอบนี้มันออกกางเกงมัดย้อมสวยจริงๆพี่ กางเกงมัดย้อมอะสวยอะ หลายตัว เนี่ยค่ะ ผ้าเวทปอยต์ เห็นไหม ยีนค่ะ Pull and Bear ยีนเซ็กซี่ อะ หนึ่งกระสอบที่แบบ ได้ทุกแนวเลย กีฬา ยีนค่ะ ไซส์คะเลยนะค่ะนะ อันนี้ก็กีฬาค่ะ ยีน เห็นไหม รวมทุกสรรพสิ่ง เซิร์ฟก็มีนะ เกงเซิร์ฟ กางเกงกีฬา เกงเวทปอย กางเกงคาโก้ เกงยีนนะคะ อ้าวอีกแล้ว มัดย้อมอีกแล้วเนาะ เออ ออกลายมัดย้อมหลายตัว แล้วแต่ลูกนะพี่มัดย้อมอ่ะ ใครรับทักนะคะ แล้วก็ใครจะเอาลูกใหม่ก็สั่งได้เลย อย่างที่หนูแจ้งนะมีไม่เยอะนะคะ ของเหลือไม่เยอะ คัดแค่ร้อยตัวก็พอแล้วพี่ หัว ไม่ได้หมายถึงหัวล้วนนะ หมายถึงว่า ตัวที่แบบเราขายแบบ สักร้อยตัวอย่างเงี้ย เผื่อตัวไหนไม่ถูกใจนะคะ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะ กีฬา ยีน เนี่ย ป้ายเนี้ยหลากหลายเนี่ย คาโก้ลายสก๊อต เฮ้ย เป็นมัดย้อมอีกแล้ว เฮ้ย มัดย้อมอีกแล้วอะ ทำไมออกกางเกงมัดย้อมมาลูกเนี้ย บางลูกก็ไม่เจอนะพี่ที่เป็นลายมัดย้อมอย่างเงี้ย เก๋ดีอะ ไม่เหมือนใครดีไม่เคยเห็น ตัวไหนเลอะตัวไหนเปื้อนก็ซักก่อนนะพี่ ถ้าซักไม่ออกใช้ไม่ได้ก็ค่อย ทิ้งไปก็ได้นะคะ เพราะบางคนบอกว่าเลอะ ตัวเลอะนี่พี่ปัดทิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ย พี่บางทีเลอะมันก็ซักออกนะ เพราะว่ามือสองมันต้องมีตัวเลอะบ้างอยู่แล้วนะ กลัวว่าลูกค้าแบบบางคนแบบเลอะไม่เอาเลยอย่างเงี้ย เสียดายพี่ ที่เลอะนิดนึงซักออกนะจ๊ะ คาโก้ อุ้ยน่ารักจัง สองพันเก้าคุ้มค่ะ ปกติขายอยู่สามพันนะ ถ้าเป็นขาสั้นรวมผ้านะ อืม น้องดาร์ทค่ะ ดาร์ท อุ้ยกางเกงเก๋สีดำ คละไซส์นะคะ ลูกค้าไซส์ไม่ได้เป็นไซส์ใหญ่ไซส์โอเวอร์นะ เป็นคละนะคะ
ง่ายง่าย
เออกางเกงมัดย้อมสวยอะ น่ารักอะ รวมชายและหญิงเลยลูกค้าจ๋า หนึ่งกระสอบได้ทั้งชายและหญิงเลย สองพันเก้าพอ ขายง่ายๆพี่ สบายๆ ยีนค่ะ ใครชอบรับได้นะลูกค้า หรือใครจะสั่งกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ อืม ยีนนี่ เท่ๆ คาโก้อีกแล้วครับผม กีฬาครับ ผ้าคอตตอนอะไรอย่างเงี้ยพี่ โอ้ผ้าสเวตเตอร์ตัวนี้สวยจังเลย ผ้าสเวตเตอร์ค่ะ ใครจะสั่งของสั่งเลยนะพี่เดี๋ยวหนูจะแพ็คออเดอร์ละกี่โมงแล้วเนี่ย บ่ายสองไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้ มัดย้อมอีกแล้ว จะแพ็คออเดอร์ส่งแล้วนะ นี่นะจ๊ะมา อ่ะยังไม่เสร็จหรอกเนี่ย รับพิมพ์รับมานะ อืม เดี๋ยวจะ ไม่ได้จัดเลย แล้วก็มาพี่ น้องนี่ยังผ้าไม่เสร็จเลย อืมยังไม่ได้แยกกันมา ไม่ทันละอ่ะพี่ ใครจะรับแคปมาแล้วกัน จะไปแพ็คออเดอร์แล้ว สองพันเก้า กระสอบรีวิวส่งฟรีกระสอบใหม่ไม่รวมค่าส่งนะคะ ป้าย ป้ายพี่อืม เดี๋ยวค่อยถ่ายรูปให้ลูกค้าแคปไปก่อนอ่ะลูกค้า แคปนะ